ช่องของผมนะครับได้นำหนังสือเรียนมาสอนเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ
เรียนกันต่อเลยนะครับผมนะที่ 63 แล้วนะครับนะ นั่นก็คือ read and complete ให้อ่านนะครับ and และนะครับให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นคุณครูก็จะอ่านให้นะครับ แล้วนักเรียนค่อยมาดูคำแปลด้านขวามือนะครับนะ เขาบอกว่า this is a map of my town นะครับ this วันนี้นะครับ is แปลว่าคือนะครับ a map แปลว่าแผนที่ of แปลว่าของ my ของฉัน town เมืองนะครับ ก็เลยแปลว่านี้คือแผนที่ของเมืองของฉันนะครับนะ you คุณ can สามารถ see เห็น my school นะครับ โรงเรียน my ของฉันนะครับ It is next to นะครับ มันนะครับ is อยู่นะครับ next to ติดกันนะครับ หรือถัดไปจาก the library นะครับ ห้องสมุดนะครับนะ ดังนั้นบ้านของฉันอยู่ติดกับห้องสมุดนะครับ ก็วาดห้องสมุดลงมาเลยนะครับนะ เดี๋ยวบ้านของฉันยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับนะ เรามาดูห้องสมุดก่อนนะครับ โรงเรียนของฉันหรือบ้านของฉันนะโรงเรียนของฉัน โรงเรียนของฉันนะครับ ไม่ใช่บ้านของฉัน นี่นะครับ โรงเรียนของฉัน ดังนั้นอยู่ติดกับห้องสมุดหมายเลขหนึ่งก็เขียนคำว่า library ลงไป แล้วก็ opposite the library นะครับ ตรงกันข้ามกับห้องสมุดนั้น there is a supermarket นะครับ ตรงกันข้ามกับห้องสมุดนี่ถนนนะครับนะดังนั้นนี่เป็นห้องสมุดแล้วตรงกันข้ามก็คือตรงนี้เลยนะครับ ก็ใส่คำว่า supermarket ลงไป แล้วก็หลังใน supermarket is a bank นะครับ หลัง supermarket นั้นเป็นธนาคาร ก็นี่นะครับนะ ถนนก็ถือว่าหลัง supermarket ก็ใส่แบงก์เข้าไปตรงหมายเลข 3 นี่เลย There is แปลว่ามีนะครับ a big bookshop นะครับ ร้านหนังสือขนาดใหญ่นะครับ in my town ในเมืองของฉัน It is opposite the restaurant มันอยู่ตรงกันข้ามกับภัตตาคาร ดังนั้นภัตตาคารอยู่ไหนครับ นี่ภัตตาคารนะครับ ในเมื่อมันอยู่ตรงข้ามนะครับนะนี่คือถนนตรงกันข้ามก็ต้องอยู่กันคนละฝั่งนะครับนะ นะครับ แล้วก็ it is opposite the restaurant แล้วก็มันอยู่ ตรงกันข้ามกับภัตตาคารนะครับ In front of the restaurant นะครับ ตอนหน้าของภัตตาคารนั้นจะมี a bus stop นะครับ นี่ดังนั้นเมื่อภัตตาคารอยู่นี่หน้าภัตตาคารก็ต้องอยู่นี่นะครับ เขียนว่า bus stop ลงไป นะครับ ดังนั้น I take a bus to school from here นะครับ ฉันก็จะนั่งรถบัสนะครับนะ ไปโรงเรียนนะครับ จากที่นี่นั่นเองนะครับนะ ก็ไปโรงเรียนนะครับ ปุ๊บนะครับไปโรงเรียน โอเคนะครับผมทีนี้มีคำถามหรือเปล่าไม่มีนะครับนะ มาคำสั่งต่อไปคำสั่งที่ 7 นะครับ ก็บอกว่า draw นะครับให้วาดa map แผนที่ of ของ your ของคุณ town นะครับเมือง and และ write ให้เขียน a paragraph ก็คือเขียนเป็น paragraph นะครับ like คล้ายกันนะครับ คล้ายกับ the ones above the ones above ไม่ได้แปลว่าหนึ่งนะครับ คล้ายกับตัวอย่างข้างบนนะครับ above แปลว่าข้างบน one แปลว่าตัวอย่างนะครับนะ ดังนั้นก็เลยเขียนว่า this is a map of my town นี่คือแผนที่ของเมืองของฉันนะครับ ก็คือ my house is opposite the cinema นะครับ บ้านของฉันนั้นอยู่ตรงกันข้ามกับโรงหนัง นักเรียนก็ลองวาดนะครับนะวาดบ้านขึ้นมาก่อนนะครับนะ บ้าน และตรงกันข้ามกับโรงหนังนี่นะครับ สมมติเราไปโรงหนังนะครับ ลองวาดให้สวยนะครับนะคุณครูวาดไม่สวยนะครับ The cinema is next to the park นะครับ The cinema โรงหนังนะครับ จะอยู่ติดกันกับสวนสาธารณะก็อาจจะวาดสวนสาธารณะตรงนี้นะครับ สมมตินะครับ park นะครับสวนสาธารณะ แล้วก็ the park is opposite the airport นะครับ ส่วนสวนสาธารณะจะอยู่ตรงกันข้ามกับ airport ดังนั้นนี่ตรงสมมติเราเป็นถนนนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสนามบินนะครับนะเป็น airport airport นะครับ Airport แล้วก็ opposite the airport is bank นะครับนะตรงกันข้ามกับ สนามบินนะครับ ก็จะมีธนาคารนะครับ นอกจากมีสวนสาธารณะแล้วก็มีธนาคาร นะครับ ตรงนี้เป็นโรงหนังนะครับ cinema ดังนั้นภัตตาคาร ไม่ใช่ภัตตาคารธนาคารนะครับ อยู่ opposite the airport แล้วก็ near the bank is the restaurant แล้วก็ข้างเด็กวาดไม่พอแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะ ตรงนี้ต้องวาดธนาคารลงไปนะครับนะธนาคารเอาสมมติว่าคุณครูถือว่าอยู่ในกรอบนะนี่ธนาคาร ถัดจากธนาคารนะครับ ก็จะเป็นภัตตาคารนะครับ ดังนั้นเขียนไปงี้เลยนะครับ ความหมายนะ ถ้าวาดภาพนะครับ ตรงนี้เป็นแบงค์นะครับนะลูกแบงค์ BANK นะครับคุณครูเขียนกับเมาส์นี่ดูยากนะ แล้วตรงนี้ restaurant นะครับ restaurant โอเคนะครับ นี่คือคำแปล โอเคนะครับ นี่เป็นการสมมติขึ้นมานะครับ นักเรียนจะเขียนให้แตกต่างจากนี้ไปก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นคนเก่งแล้วนะครับนะถ้าสามารถเขียนประโยคขึ้นมาได้ว่าอะไรอยู่ใกล้ใกล้กับอะไรอะไรอยู่ตรงกันข้ามนะครับ อะไรอยู่ติดกันนะครับนะครับผม ทีนี้มาฟังคลิปเสียงนะครับ กับประโยคว่า Sarah stands at the bus stop นะครับ
Student's Book, Unit 5, Lesson 1. English Sounds. Listen and say.
Stella stands at the bus stop.
Stella stands at the bus stop นะครับผม นั่นคือเซล่ายืนอยู่ที่นะครับป้ายจอดรถเมล์นะครับจบหน้าที่ 63 ไปต่อหน้า 64 และ 60
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.